วันนี้จอมเจาะข่าวจะพามาตะลุยสนามหลวง2กันนะครับแหล่งรวมของมากมายไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือต้นไม้หรือของมือสองต่างๆแต่วันนี้จอมเจาะข่าวไม่ได้มาเจาะร้านต้นไม้หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆและสัตว์วันนี้นะครับที่เราจะพามาชม ก็คือปลาสวยงามนะครับ เราไปชมกันเลยครับ อยากจะถามว่าเวลาจะเลือกปลาที่ว่าจะมาขายอย่างเงี้ยครับ พี่มีปลาที่ว่าแนะนำไหมครับว่าช่วงนี้เขาเล่นปลาอะไรกันบ้าง
ถ้าเป็นปลาทะเลส่วนใหญ่ก็เป็นพวกนีโม่
นีโม่ใช่ไหมครับ
บูแท่งดอลลี่อะประมาณ
ครับผมแล้วการดูแลล่ะครับถ้าสมมติ
ก็ดูแลก็คือแรกๆอาจจะต้องดูแลเยอะหน่อยเพราะว่ามันน้ำมันยังไม่นิ่งพอต่อไปคือสัก2-3 เดือนผ่านไปมันก็จะโอเคขึ้น
เป็นแบบนี้ทุกประเภทปลาเลยใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วปลาแฟนซีตัวไหนในร้านครับที่ว่า ขายดีที่สุดที่ว่าลูกค้าชอบมาถามอะไร
ก็นีโม่แหละ
นีโม่ใช่ไหมครับ
การ์ตูนเนี่ย
แล้วลูกค้าอย่างเงี้ยครับเวลาเขามาอย่างเงี้ย เขามาเลือกซื้อปลานีโม่แล้วมีปลาอย่างอื่นไหมครับ
ก็มีก็ส่วนใหญ่ก็ปลาทะเลก็จะมี ทุกชนิดอ่ะนีโม่ดอลลี่ปลาการ์ตูนพวกตระกูลแท้ง ส่วนใหญ่ก็เป็นนีโม่แหละที่คนรู้จักก็เป็นนีโม่
แล้วช่วงแล้วช่วงเนี้ยครับมีกระแส เป็นปลาอะไร
ปลาทะเลใช่ไหม
ปลาทะเลครับ
ก็ส่วนใหญ่กระแสก็คือนีโม่นั่นแหละ
นีโม่นีโม่นี่คือ
<laughs> ก็นี่แหละ นีโม่ปลาดอลลี่บูแท้งนั่นแหละที่เป็นกระแส
อัน
ดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อนิรันดร์นะครับเป็นคนดูแลของร้านกินหลงร้านนี้นะครับ
ครับ ครับแล้วที่พี่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ครับคือปลาที่
ก็ เขาจะเรียกกันว่าปลาอโรวาน่านะครับแต่ปลาอโรวาน่าเนี่ยจะแยกเป็นหลายสายพันธุ์แต่สายพันธุ์ที่ฮิตๆกันเลยก็คือจะเป็น
ชื่อว่าอะไร
ทองมาเลทองมาเลคือสีทองกับปลาแดงที่เรียกว่า Super Red
ครับ
สองสายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ที่คนฮิตเลี้ยงกันแบบอันดับบนๆเลยอ่ะ
ครับ
อ่า
แล้ววิธีการเลี้ยงเนี่ยครับมัน
วิธีการเลี้ยงก็คือ มันต้องมองไปถึงการที่เราเลือกปลาเลยอะว่าเราจะเลี้ยงปลาตัวใหญ่หรือปลาตัวเล็ก
อืม
ถ้าเลี้ยงปลาตัวเล็กเราก็ต้องดูปลาตัวนั้นเป็นว่าตัวปลาจะสวยแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ถ้าซื้อตัวใหญ่เราจะเห็นว่าเขาสวยแล้ว
อืม
เราจะเลือกได้แบบง่ายกว่าแต่มันก็ราคาที่สูงนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วปกติคนส่วนมากเนี่ยที่ว่าเขามาดูมาซื้ออะครับ
นะครับ ก็คือจะมีลูกค้าแบบสองหลายแบบอะคือแบบที่หนึ่งคืออยากเลี้ยงแบบทั่วไปก็คือเขาจะเลี้ยงปลาตัวเล็ก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ซื้อปลาตัวเล็กไปเลี้ยงแต่บางคนเขาจะมีที่ว่าเขาเลี้ยงไว้ประกวดเลย
อืม อืม
เลี้ยงไว้โชว์เลยเงี้ยเขาจะซื้อตัวแบบเนี่ยเช่นตัวเนี้ยครับเนี่ยน้องครับอะไรเงี้ยเขาจะเลี้ยงปลาที่แบบพร้อมประกวดอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม อืม
ที่เห็นสีเห็นอะไรแล้วเพราะ ปลามังกรมันไม่ได้สวยทุกตัวนะจะมีรองสวยมากสวยน้อยสวยเยอะสวยเวอร์อะไรเงี้ยตามกันไปนะครับ
อืม แล้วสีอย่างเงี้ยครับคือเขาจะดูกันที่ตรงไหนครับที่ว่าเวลาเราไปประกวด
ก็คือเขาต้องดูว่ารูปร่างปลาต้องสวยด้วยนะครับไม่ใช่ดูที่เขาสีแดงอย่างเดียวนะ รูปร่างเขาคือครีบว่ายยาวเนี่ย พวกหางพวกหางเขาใหญ่พวกเกล็ดเขาไม่ผิดรูปเป๊ะหมดทุกอย่างครับต้องเป๊ะหมดเลยอ่ะถึงจะประกวดได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เป๊ะทุกอย่างแค่รอเขาแดงเข้มเหมือนเพื่อนๆเขาอะครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นมือใหม่เงี้ยครับเริ่มต้น
ใช่
ก็คือ
เริ่มต้นก็จะเป็นปลา10 นิ้วที่ติดคือปลาแดงตัวเล็กยังไม่มีสีเลยจะเป็นตัวขาวๆที่ไม่เห็นสีเขาเลยใช่เราก็ต้องไปลุ้นเอาว่าเขาจะสวยมากสีเขาจะสวยมากได้แค่ไหนแต่ว่าคือ
อ๋อ
ถ้าซื้อกับทางร้านที่มั่นใจได้เงี้ยคือปลาสวยแน่นอนครับพี่
ที่สนามหลวง2ยังมีสัตว์อีกมากมายที่นอกเหนือจากปลา2ประเภทที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมดูและยังมีร้านค้าอื่นๆอีกถ้าท่านผู้ชมสนใจและได้ความรู้จากเราโปรดกดไลค์กดติดตามช่องจอมข่าวไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ